มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งปลาคาร์ฟนะครับ อยู่ในอุบลเฮานะครับ ไปพี่น้องไปเบิ่งนำกันครับ
แม่ครับเอาให้แน่สักสามหาตัว ครับผม
อืมปลา ปลา ซื้อปลามาครับแล้วไงครับ ลูกปลานะพี่น้องลูกปลาดุกครับ
ผมโอนใจได้อยู่บ่ครับ
ปลาดุกเลยพี่น้องนี่ลูกปลาดุกครับ ปลาดุกนะครับ ในถุงนี่ก็แม่นะพี่น้อง ถุง
ปลาอะไรครับถามได้ครับ มีปลานิลปลาในปลาตะเพียนครับผมมีปลาดุกพริกกุยปลาดุกรัสเซียครับผม
โอ้ ตัวนี้ ปลาดุกพี่กุยป่ะครับ
แมนครับผม
อืม
ครับ อันนี้ปลาดุกรัสเซีย
รัสเซียเนาะ
ใช่ครับ ปลาหมอเราก็มี
ปลาหมอ
เหลืองใบโพครับผมมีปลาหมอพันธุ์ใหญ่
อืมตัวนี้ร้านยังครับนี่
มีอันนี้ร้านดงเจริญพันธุ์ปลาครับฝั่งนี้เป็นดงเจริญพันธุ์ปลา
โอ้ ลงเจริญพันธุ์ปลาด้วยพี่น้องด้วยครับถ้าผู้ใด
ครับผม
ถ้าผู้ใดเข้ามาในอุบลก็มาซื้อได้นะครับ
ครับผมดงเจริญพันธุ์ปลาครับผมครับ
ที่ร้านเพิ่นนะครับ คุยกับเจ้าของเพิ่นได้
ครับผม
ครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับผมครับร้านนี้เป็นร้านของฟาร์มปลาธนพลนะครับ
อ๋อฟาร์มปลาธนพล
อ่าครับผมร้านนี้เป็นฟาร์มปลาธนพลนะครับ
อืม
บ้านหนองช้างตำบลหนองขอน
ครับผม
ครับผมเนื้อที่อยู่ที่บ้านหนองช้างตำบลหนองขอนที่ว่าทางไปวิทยาลัยเกษตรอุบลราชธานีครับผม
อืม อ๋อ คันสิเอาหลายนี่ก็โทรหาเพิ่นได้เนาะ
โทรหาได้ครับผมโทรหาได้เลยครับ
อ๋อ มีเบอร์โทรอยู่บ่ครับ
มีครับผม
อ่าบอกเพิ่นบอกพี่น้องเขาหน่อยครับ
ครับผมศูนย์แปดแปดครับ เก้าห้าสี่เจ็ดสามเก้าเก้าครับ
อืมครับผมครับขอบคุณหลายๆครับครับ
ครับผม ครับครับผมขอบคุณครับ อันอยู่อยู่ตรงไหนน้องหัวหน้า
ฮะ
หัวหน้าอยู่ตรงไหนครับ
อ๋ออยู่อยู่อำเภอเดชครับ
ครับผม
ครับเดี๋ยวอ่า อีกมือสองมือจะเริ่มติดตามเบิ่งเจ้าของนี้ด้วยครับเดี๋ยวจะลงใน YouTube นะครับเนี่ย
ขอบคุณครับผม
ของอ่าสวนอ้ายหำเดชอุดมนะครับ
หัวหน้าเอาเบอร์ไปผมเนี่ยหัวหน้าเอาเบอร์หัวหน้าไว้ผมเนี่ยเดี๋ยวไปแล้วหัวหน้าจะเอาเอาเอาไว้
ครับผม
ครับผม
อืม เดี๋ยวเรามาเบิ่งปลาคาร์ฟกันนะครับ นี่คือปลาคาร์ฟ
ปูปลา
มีตัวสามร้อยแปดร้อยนะครับพี่น้อง
ปลาคนนั้นครับ เราปลาไปไหน
อืมสามร้อยแปดร้อย
ตัวสามร้อยจะเป็นหางยาวจักรพรรดิ
อืมจักรพรรดิ
แมนจ้ะ คู่ละห้าร้อย
อืม อุ้ย
เป็นเด็กจ้ะ
โทษโทษโทษ ตัวนี้งามอยู่เลยนะ
จักรพรรดิสวยค่ะตัวนี้แปดร้อย
อืมแปดร้อยเนาะ
จ้ะ
ตัวแปดร้อย
ราคาลดได้
ร้อย
ตัวนี้ตัวละร้อย
อืม ตัวนี้ตัวละร้อย
ห้าร้อยบาทได้หกตัวสวยๆเลย
อื ม ตัวนี้มันซื้อร้านยังตัวนี้
ตินตินปลาสวยงามจ้ะ
เออเคยมาซื้อน้ำอยู่ในตัวก่อนโดนเติบไปเลย
จ้ะค่ะ
พอ
ตัวหน่อยก็มีแล้วจ้ะ
พอเคยมาซื้อน้ำอยู่
จ้ะมาเอาไปเพิ่มอีกป่ะจ๊ะ
อืม เดี๋ยววันนี้มาถ่ายคลิปขอถ่ายคลิป
อ๋อ
อืม
ปลามาอีกวันอังคารนะจ๊ะ
เออ ครับฝากบ่ฝากพี่น้องเขาบ่พาเขามาเขามา
จ้ะ ค่ะฝากร้านตินตินปลาสวยงามด้วยค่ะใครอยากเขามาซื้ออ่าพวกปลาสวยงามจ้ะ
อืม
มีทุกปลาทุกชนิดนะคะปลาเขาทุกวันอังคารค่ะ
วันนะคะเนาะเบอร์โทรครับข้างหลังเนาะลูกเนาะ
ค่ะ จ้ะแมนค่ะ
นี่ครับนี่ครับนี่คือซื้อร้านมันนะครับ ครับขอบคุณหลายๆครับลูกจ้า ปลามีตัวงามพี่น้อง นะครับให้พี่น้องเบิ่งถ้าผู้ใดที่เขามาในอุบลนะครับก็เขามาซื้ออุดหนุนเพิ่นได้นะครับ ราคากับบ่แพงพี่น้องเป็นกันเองนะครับ เดี๋ยวจะพาเบิ่งอีกร้านหนึ่งครับตัวนี้เพิ่น หลายร้านอยู่พี่น้องเพิ่นบ้านได้เปิดนะครับ
สิบบาทสิบบาทเพราะว่าเสื้อแมวออกหมดเลย
อ๋อ
ตัวใหญ่ไม่
แต่ว่าวันนี้ว่าขนาดเพิ่นสะอาดแล้วเพิ่นก็เศร้า มันสิเป็นลักษณะ แต่ว่า ขอถ่ายรูปไปได้หรือเพราะว่าแม่เฮ็ดบ่อใหม่ ใหญ่กว่าเก่าแบบแม่เลยมาเบิ่งไว้แต่ว่าอย่างนี้บ่อมันน้อยแล้วนะลูก
เอาบ่ใหญ่นั่นแนะนำเฮ็ดระบบกรอง
โอ
พาพี่น้องมาเบิ่ง
้ นั่นล่ะนั่นล่ะตัวตัวที่แม่มาแล้วลูกติแม่ก็เฮ็ดระบบกรอง
อ่าตัวนี้ตัวเล็กๆนะครับ
พอดีพาเพิ่นมาเอาของอยู่วิไลก็เลยว่าแวะมาเบิ่งนำเอื้อยกันนะมันหลายกว่าเก่าบ่
ราคาตัวละยี่สิบบาท
เทื่อบ่แล้ว มาเอาไปลงนะ
เดี๋ยวมาเบิ่งตัวนี้นะลูก
เป็นลายเก่าอะค่ะ
น่าจะนะเพราะว่าแกไม่ได้เปลี่ยนนานแล้ว
ตัวนี้ ตัวละสี่สิบบาทนะครับพี่น้อง
ร้านปลา อ๋อแม่ค่ะ
ไหนขอดูตัวตัวละหกสิบบาทนะ
เพราะว่าเมื่อ
ตัวละหกสิบบาทนะครับมีตัวละหกสิบบาท
เดี๋ยวเป็นแม่อยู่
งานเดิมไปยังไง
ตัวละหกสิบบาทนะครับ
แค่คนบอกว่าคุณจะต้องแข่งจริงๆก็คือ
อ๋อก็แล้วแต่ โอ้ยชอบหางสวยๆเลย
ตัวนี้ตัวละจักร้อยแล้วลูกนี่
นะคะ
ตัวนี้จักร้อยลูก
รุ่นนี้มีสามร้อยกับแปดร้อย ตัวตัวไซส์เล็กอ่ะสามร้อยรุ่นรุ่นใหญ่สามร้อยกับหางยาวๆตัวใหญ่ๆแปดร้อย
อืม อืม อืมตัวใหญ่ๆแปดร้อยโอ้มีพี่น้องมีตัวงามครับ
บางคนก็มักจักรพรรดิหางยาว
เดี๋ยวภาพ อืม
งามมันไหว
ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งผัดบอลหน่อยไหม เออ
ไหน
อีกบอลหนึ่งพี่
อืม
อ๋อตัวนี้จะเป็นปลาลูกนอก
ตัวนี้ อืมร้อยหกสิบบ่ลูกนี่
ใช่ค่ะ
ปลาลูกนอกปะเนี่ย
ตัวค่ะ
ปลาลูกนอกมันมาลูกนี่
ใช่ลูกนอกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จากญี่ปุ่น
อืม
อืม
ทรงมันจะต่างกับปลาไทย
ตัวนี้พ่อพันธุ์จากญี่ปุ่นเลยพี่น้องนี่ ปลาลูกนอกนะครับ
โครงมันจะใหญ่กว่าเวลามันโต เรานิยม
อืม สวย
แต่ถ้าพี่นำนิดนึงเดี๋ยวบอลูกก่อนสุดท้าย รู้สึกว่ามันจะมีตัวที่สวยเลย
เดี๋ยวบัวหลวงจังมาเอา
พาพี่น้องเข้าเบิ่งคลิปเลยอยากเพิ่นอยากมาเอา
ที่ก็สอง
เก็บแป๊บนึง พี่น้องเบิ่งไกลๆนะครับ
อืม
โอ้มีตัวงามเลยพี่น้อง เบิ่งนะครับที่ตัวที่สวยทั้งนั้นเลย
ใครสนใครสนใจก็มาเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
แต่ไม่ถึงนั่นเป็นมาเป็น
มันก็เลี้ยงให้ทันใด
โอ้
ไว้ตะไคร่ไม่พอ
เห็นแล้วอยากได้อีกเลยได้นี่
บ่แล้วก่อน บ่ให้ทุกคน
โอ้พี่น้องมีตัวงามครับบอล เดี๋ยวจะพาพี่น้องมาเบิ่งอีกบอหนึ่งครับบอถัดมา
ตัวนี้สองร้อย
บอนี่ตัวละสองร้อยครับพี่น้อง ได้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆครับ
ตอนนี้ก็ปลาลูกนอกค่ะ
โอ้
ลูกนอกส่วนใหญ่มันจะเป็นไซส์ใหญ่
อืม
เขาเริ่มกินน้ำแล้ว
มีตัวหนึ่งอยากได้อยู่นี่ <laughs> ตัวนี้ ตัวแดงๆนี่จักรพรรดิไง
อ๋อ
นี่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 
อ๋อสวย
นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้อยากได้นี่นี่
ตอนนี้เรามาเอามันคิดก็แบบ
ตัวนี้
อืม นี่บอกก็ซื้อแดง
อืม แม่น อ่าซื้อซื้อร้านมาซื้อหยังกับลูกนี่
อีกร้านปลาค่ะ
ๆนี่
กิ๊ก ไหน
กิ๊กร้านปลา
อ่านี่นะครับ กิ๊กร้านปลา ร้านปลาเนาะอืม นี่ตัวงามพี่น้อง นี่ตัวสวยๆเลย
ครับจักรพรรดิได้เนาะลูกเนาะ
แมน
ครับจักรพรรดิได้นี่
ปลาจักรพรรดินี่ตัวงามเลยพี่น้อง
ครับจักรพรรดิ
โอ้โหงาม
ของแม่มีหลายๆหลายๆเลย
หนึ่งบอสองบอสามบอ สามบอสี่บอห้าบอหกบอได้พี่น้อง อู้หลายครับ หลายบอเดี๋ยวจะพาพี่น้องมาเบิ่งอีก อยู่ในตู้ก็มีนะครับไผมัก
ของแม่มี
เลี้ยงตัวเล็กๆนี่ไง
แม่แม่ เพิ่นสีเหลืองเอ้ยเพิ่นสีม่วง เอาน้ำเพิ่นนี่ก็สีเหลืองของแม่ สีเหลืองว่าลังลังบ่ยังสีเหลือง แม่นี่ไง อะไรเด้อแม่เปลี่ยนน้ำแม่เปลี่ยนน้ำสาวจะสาวบ่ได้เปลี่ยน ปลาอี เดี๋ยวคุณรอ คือว่าเวลาแม่เอาอาหาร แม่แถวรอ ไปคนบ่ได้
เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆครับ นี่ครับ ตัวละสามร้อยบาทได้พี่น้องนี่ ครับ เดี๋ยวได้เบิ่งครับมันขึ้นป้ายไว้ นี่ครับตัวละสามร้อย ยี่สิบบาท ปลาเพิ่นหลายครับพี่น้องร้านนี้ปลาหลายแห้งครับ พาพี่น้องเบิ่งนะครับ ครับมันนี่เป็นปลา ปลากัดนะพี่น้องนี่จะหย่อนแสงนิดนึงครับเป็นปลากัด ปลากัด พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศในร้านเพิ่น ตัวนี้เป็นอาหารปลานะครับ
เออ
อาหารปลา
น้อง ปลาดุกจะสิได้ขายหรอบ่
อาหารปลาตัวนี้ท่านมันเป็นปลาดุก เป็นบ่อปลาดุก ลูกปลาดุก
เรื่องข่าวจะข่าวร่วมกัน
ได้ครับ <laughs> กินข้าวกันยังครับแม่
ผัดผักบุ้งไฟแดงยำปลากระป๋อง
อ๋อ
ต้มจืด
ขออนุญาตได้ครับแม่
ครับผม
แม่ สวัสดีพี่น้องเพื่อนนะครับแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มีหลายเรื่องครับปลาเขามาเบิ่งข้างในน้ำก็ได้
อืมครับผม เป็นร้านของแม่เพื่อนนะครับมาขออนุญาตถ่ายนะครับเอาไป ลง YouTube นะครับแม่
จ้า ช่องไหนครับ
ช่องสวนอ้ายหําเดชอุดมครับที่เคยมาซื้อปลาน้ำแม่ประจำมาเลยครับ
อ๋อ
ครับผม
ได้เลยฝาก ว่ามีปลาอย่างแน่เขาก็ลูกค้าจะพูด
ครับ เดี๋ยวจะให้น้องเพิ่นฝากตอนสุดท้ายนะครับฝากร้านเพิ่น
อ๋อ นอกมานั่นบอก
เป็นไงเนาะ
ครับอ่าลูกสาวแม่นี่เนาะนี่เนาะแม่นอยู่บ่ครับ
แมนแมนค่ะ
อ๋อ
ลูกสาวมันมาอยู่
บ่
แมน สาวมันไปปฏิบัติธรรม
โอ้ เนี่ยหนูเป็นหยังกับเพิ่นครับ
เป็นเป็นน้องสาว
อ๋อ
เป็นหลาน
ก็สั่นหนูฝากร้านแม่เพิ่นก็ได้ครับ ฝากกับพี่น้องเพิ่นเนี่ย
กะคันอยากได้ปลาสวยงามมีมีทุกปลาปลาคาร์ฟปลาตอง
หาปลาอย่างเนาะค่ะ
เยอะถ้าอยากได้ก็ฝากหน่อยกิ๊กร้านปลาที่สหกรณ์กรมประมงค่ะราคาอยู่นี่นั่นย่อมเยาจริงๆ
กุ้งกล้ามกรามหลังของขายค่ะ
อืม
แทบจะได้ราคาส่งเลย
ครับผม
ลองเทียบราคาเบิ่งก่อนก็ได้
อืม
ไก่ดีกว่าเหรอคะ
ครับครับขอบคุณหลายๆครับลูก
ค่ะ
ครับครับจะ
ฝากน้ำในค่ะจะเบิ่งในเฟซบุ๊กก็ได้
แม่
พาพี่น้องเมืองอีกรอบนึงนะครับ
มาที่
เห็ดงามเลยพี่น้อง ปลารอบนี้มีแต่ตัวที่สวยครับ
ซื้อหาแถมหนึ่งได้
ซื้อห้าแถมหนึ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพาพี่น้องมาเบิ่งบอลอีกที่หนึ่งนะครับ
ลูกค้าบางคนเพิ่นสั่งออนไลน์ มาหอดเข้าทักปลาบ่เป็น
ครับพี่น้องครับ ถ้าผู้ใดชื่นชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับพี่น้องผมไม่ทำเดชอุดมมื้อนี้ก็สิลาพี่น้องไปก่อน ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับร่ำรวยสุขุสุขคนครับ มื้อนี้ก็ลาพี่น้องไปก่อนครับบ๊ายบายครับ
คือย่ามมาโลกปลาแล้วจะแบบ